สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็กลับมาอยู่ในช่อง Self Love EP 2 นะคะ คุณเคยรู้สึกไหมว่า เรามันไม่ค่อย perfect เลยเนาะ รู้สึกว่ามันยังไม่พร้อม ยังไม่พอ รู้สึกว่า ต้องรอ ไม่รู้ว่ารอนานแค่ไหน และรอนานเมื่อไหร่ถึงจะเริ่มทำมันได้สักที ซึ่งช่องนี้นะคะ ก็เกิดมาจากความไม่พร้อมเหมือนกัน แต่ถ้าเรารอทุกอย่างที่พร้อม และเมื่อไหร่เราจะได้ลองลงมือทำมันล่ะ ทุกคนเคยคิดไหมคะว่าคำว่ารอให้พร้อมก่อนเนี่ย มันทำให้เราเสียโอกาสชีวิตไปตั้งหลายอย่างแน่เพียงเพราะคำว่ารอให้พร้อมก่อนนะ ค่อยทำ แล้วทำไมคุณไม่เคยคิดล่ะว่าทำไมเราไม่ทำมันซะตอนที่ยังไม่พร้อมเลยล่ะ เพราะว่าการที่เราทำตอนที่มันยังไม่พร้อมเนี่ย มันจะทำให้เราได้ลองสิ่งใหม่ๆ สิ่งต่างๆ ที่ไม่ต้องรอความ perfect หรอก แต่เราได้ลงมือทำแล้วนะ มันก้าวไปก้าวหนึ่งแล้วนะ นำหน้ากับคำว่ายังไม่พร้อม เพราะการที่เรารอความพร้อม เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราถึงจะพร้อม เมื่อไหร่เราถึงจะได้ลองทำ เมื่อไหร่ที่เราจะลงมือทำมันได้ นั่นแหละค่ะ ที่มาของคำว่า self love ช่องนี้ตั้งใจทำทั้งๆที่ยังไม่พร้อม ให้กับคนที่ยังไม่พร้อมเช่นกัน แต่คิดว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้คนที่ยังไม่พร้อมอย่างคุณ ได้กล้าลองทำอะไรใหม่ๆ ได้ลงมือทำมันทั้งๆที่ยังไม่พร้อมเนี่ยแหละ เพราะกว่าที่คุณจะรอมันพร้อมอ่ะ มันก็ช้าไปเสียแล้ว คนอื่นเขานำหน้าคุณไปไกลแล้ว คุณยังไม่พร้อม คุณยังไม่ลงมือทำ ไม่รู้ว่าคุณรออะไรกันอยู่ รอความพร้อม ความพร้อมที่ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ ก็นั่นแหละค่ะ ที่มาของช่องเรา อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนทำทั้งมัน ทั้งที่มันยังไม่พร้อมเนี่ยแหละ ต่อให้ไม่มีคนติดตาม ต่อให้คนติดตามน้อยมาก แต่ถ้าเราลงมือทำ เราก็ถือว่าชนะใจตัวเองแล้วนะ ขอบคุณตัวเองในวันนี้ที่กล้าในการโพสต์ช่องนี้นะคะ อย่างน้อยก็ EP 2 แล้วเนาะ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ อยากจะบอกทุกคนว่า จงลงมือทำทั้งๆที่ยังไม่พร้อมเนี่ยแหละ เพราะอย่างน้อยเราก็ได้ก้าวไปข้างหน้าและก้าวหนึ่ง ดีกว่าที่รอมันพร้อม และยังไม่ได้ก้าวไปในสักก้าวเลยค่ะ Self Love อยากให้ทุกคนรักตัวเอง และกล้าที่จะตัดสินใจทำมันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Self Love ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ ส่วนวันนี้ไปก่อนนะคะ ฝันดีค่ะ